สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆป้าเพ็ญ ณปภากร ชาแนลนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีศิลาหุ้มทองนะคะเพื่อนๆ ที่ได้มาเมื่อวานนี้3ต้นนะคะ เราได้มาใหม่ เดี๋ยววันนี้ป้าเพ็ญจะมาดูพามาดูบอนสีศิลาหุ้มทองว่าเขาเป็นยังไง แต่วันนี้เรามาจะชื่นชมกับลูกเบบีที่กำลังจะเป็นวัยรุ่นกันก่อนค่ะ ใส่สุดสงวน ไก่สุดสงวน ไก่สุดสงวนค่ะเพื่อนๆนะคะ โตแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เพราะชินตาตอนหน้าหนาวไม่โตเลย ต้น แค่แกนเลยนี่ตอนนี้มาเจออากาศแบบนี้ค่ะ เจอฝนไป 2-3 วันแล้วก็ได้อากาศ ร้อนๆชื้นๆเพื่อนๆ โตพุ่งเลยนะคะนะใบเบยก็ใหญ่หมดแล้วค่ะ นะคะพวกนี้เขาจากวัยรุ่นเขาก็จะเริ่มเข้าสู่แม่แล้วค่ะ แต่บางต้นเขาก็ รากเน่ารากอะไรไปนะคะ อย่าง หนุมานจองถนนนะรากเน่าเขาเมื่อวานนี้ยกออกไปเปลี่ยนกระถางค่ะ ปรากฏว่ารากเน่าเขาไม่โตไม่แตกหล่อสักทีป้าเพ็ญก็เลยแฟนป้าเพ็ญก็เอาไปรื้อ กระถางดูรากมันเน่านะคะเอาไปเปลี่ยนกระถาง แต่พวกนี้เขาโตแข็งแรงดีค่ะ พอได้อากาศ อย่างที่เราชอบที่เขาชอบเขาก็โตแข็งแรง นะคะ ส่วนใหญ่ไม่มีเสียค่ะ แต่ตอนหน้าหนาวนี่ตายไปก็หลายต้นนะคะ ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จอะไรดีนักหนา เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่เล็กๆกำลังจะโตค่ะนะคะ รอเดี๋ยวอีกสักหน่อยป้าเพ็ญจะเอาออกมาให้เขาได้โดนแดดมั่งเขาจะได้โตไวๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าเพ็ญจะพามาดูนี่เลยนะคะ ศิลาหุ้มทองค่ะเพื่อนๆ ศิลาหุ้มทองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะเพื่อนๆ แต่เขามา ส่งมาถึงเรากว่าจะถึงเราก็2 วันเขาก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังทำนุบำรุงเขาอยู่นะคะ ใบเขาโตแล้วค่ะ ใบใหญ่แล้วกัดสีแล้วด้วยนะคะ ศิลาหุ้มทองเป็นบอน ก่อนหน้านี้เดือน2 เดือนราคายังแพงอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังแพงนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนหลายหน้าค่ะเพื่อนๆ บางต้นก็ด่างนะคะ เป็นบอนกัดสีที่กัดแล้วสวยมากเลย แล้วหน้าเขาจะไม่ซ้ำนะคะ เขาออกมาแต่ละใบหน้าเขาจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ถ้าเขากัดสีแล้วเขาก็จะจริงๆแล้วเขาจะต้องกัดสีสีขาวสีอะไรเต็มใบเลยมี สีกระจายกระจาย2 สี3 สีอยู่ในใบเขา ศิลาหุ้มทองนะคะ เป็นบอนใบไทยรูปใบโพรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ วางหูเขาไม่ลึกนะคะ วางหูเขาจะตื้น สะดือเป็นจุดสีดำค่ะ กระดูกบางใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นสีชมพู นะคะ เส้นกระดูกก็เป็นสีชมพูค่ะ แล้วเขาจะกัดจุดเป็นสีชมพูชมพูทั่วใบ จริงๆจุดเขาจะต้องใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ แต่ศิลาหุ้มทองเขาเป็นบอนหลายหน้า เขาขึ้นมาแต่ละใบบางทีต้องมานั่งลุ้นนะคะ ว่าหน้าเขาจะเหมือนกันไหมใบเขาจะเหมือนกันไหมบางต้นก็ด่างนะคะเพื่อนๆ เป็นบอน rare item บอนราคาดีราคาแพงนะคะ แต่อันนี้เป็นไม้แยกหน่อค่ะ ที่เราได้มา ตรงเขาก็จะโตจะแข็งแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆหลังใบเขาก็จะเป็นสีเขียวนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะก้านใบเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนิดนึงเห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงสีก้านสีแดงๆนี่คือก้านใบนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดินเก่าจากเขากระถางเก่านะคะอันนี้กระถางน่าจะ3 นิ้ว 4 นิ้วนะคะ เรายังไม่เปลี่ยนหรอกนะคะเพราะว่าป้าเพนว่าดูเขายังไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่รอดูรากเขาสักนิด ไม่งั้นอาจจะต้องรื้อออกมาเปลี่ยนแต่หลอดใหญ่หลอดใหม่เขาออกมาแข็งแรงแล้ว หลอดใหม่ออกมาโตสูงใหญ่อย่างนี้แสดงว่าเขาแข็งแรงดี นะคะรากเขาเดินดีเนาะ แต่จะพักฟื้นเขาก่อนสักอาทิตย์หนึ่งถึงเราถึงจะดูอีกทีว่าเราจะขยายไหม นี่นะคะเพื่อนๆเก็บไว้นะคะศิลาหุ้มทองถ้าเวลาเขาโตแล้วเขาจะโตใบใหญ่อย่างนี้แหละค่ะ เหมือนธาตุบางแก้วเหมือนวังทองนะคะใบใหญ่กว่าหน้าเลยอีกใหญ่กว่าวังทองอีกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเหมือนธาตุบางแก้ว แล้วก็จะมีคล้ายๆกันอีกสองต้นเวลาเขาโตใบเขาใหญ่เขากัดสีสวยมาก และแต่ละใบเขากัดสีไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะคะ ในหนึ่งต้นเราจะมองดูใบเขาจะไม่ซ้ำกันแล้วเขาสวยค่ะที่สำคัญคือราคาเขาดีค่ะเพื่อนๆเนาะ เราก็เก็บไว้ค่ะตอนนี้มันจะพอเก็บได้เราเก็บก่อนนะเพื่อนๆรีบคว้าค่ะ เราคนเลี้ยงต้นไม้ เดี๋ยวเรา ก็ค่อยๆขยายของเราไปเรื่อยๆให้มันเต็มสวนเราเนาะ เราก็เก็บไว้ดูเดี๋ยวนี้ป้าเพ็ญก็ต้องจัดสวนใหม่อีกนะคะ เนี่ยแทงหลอดกันหมดแล้วค่ะแทงหลอดดี นี่เขาก็ติดดีนะคะที่ได้มา นี่ก็รอหลอดล่าสุดเขาแข็งแรงดีแล้วก็รอดูว่าเขาจะแทงหลอดใหม่มาตอนไหนเนี่ยนะคะ ก้านเขาใหญ่ก้านเขาแข็งแรงค่ะ เขาไม่ได้สูงยาวนะคะเพื่อนๆ เขาสูงเป็นทรงพุ่มอะค่ะ แล้วใบเขาใหญ่ก้านเขาใหญ่ เหมือนกันเลยค่ะนี่ เหมือนอสงไขยเหมือนเนี่ยค่ะลูกไม้ธาตุบางแก้วนี่เขาก็จะใบใหญ่มากนะคะพวกนี้ แต่ก็เป็นบอนหลายหน้าค่ะนะคะบางต้นเขาก็ด่างนะคะเพื่อนๆบางต้นก็ด่างแต่สีชมพูเป็นสีเหลือง เราต้องดู ให้แน่ใจนะคะเราต้องถ้าจะซื้อกันจริงๆเนี่ยป้าเพ็ญว่าเราต้องดูคนที่เขาขาย เป็นบอนไทยจริงๆบอนเก่าบอนแก่จริงๆนะคะไม่งั้นเราอาจจะโดนเขาหลอกกันได้เนาะเพราะว่าต้นบอนมันหลายมันคล้ายๆกันหลายอย่าง เห็นไหมคะเป็นสีชมพูสวยเลยนี่เขากัดจุดสีชมพูชมพูกระจายทั่วใบ บางใบเขาก็จะมีจุดสีขาวแต้มแซมอยู่ตามใบนะคะ กัดจุดใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆแต่นี่ต้นเขายังเล็กอยู่เนาะเขาก็ยังกัดไม่มากนะคะอันนี้ป้าเพ็ญได้มา ในราคา 350 หรือ 400ป้าเพ็ญก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ทั้งหมด 3 ต้นเนี้ยเขาลดราคาแล้วเหลือเบ็ดเสร็จเลย 1,000 บาทถ้วน นะคะ อันนี้ไม่รวมส่งนะคะเขาไม่มีค่าส่งเขาส่งฟรีถ้าเราสั่ง 3 ต้นขึ้นไป ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเพ็ญจะพามาดูนพเก้านะคะเพื่อนๆนพเก้านี่ก็เป็นบอนหลายหน้าเหมือนกันนะคะบางต้นก็ด่างเหมือนกัน อันนี้คือเราพูดเลยว่าบอนพวกนี้เป็นบอนเทพบอนแลนะคะที่เมื่อก่อนนี้เราจับต้องไม่ได้ ตอนนี้เราพอจะจับต้องได้ป้าเพ็ญก็เลยเก็บสะสมไว้ค่ะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากนะคะ โอเคค่ะวันนี้พามารู้จักกับศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหมายถึงหินนะคะหินที่ห่อหุ้มด้วยทองคำนะคะหินที่เป็นเหมือนทองคำชื่อดีเป็นมงคลด้วยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ